และถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้
คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวจากงาน
แทน
Nine Entertain Award นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะยังมีโอ้โหมากมายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเบื้องหลังข่าว gossip นะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆที่เราเก็บตกมาฝากคุณผู้ชมนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้กับ
ครับ อืม ครับ
Nine Entertain Night Live คืนนี้นะคะเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งก่อนรายการคลุกวงข่าวค่ะ
อย่าลืมกลับมาติดตามกันนะครับแต่ว่าสำหรับท้ายรายการวันนี้นะครับเรามีประมวลภาพความประทับใจของงาน Nine Entertain Awards สองพันสิบสาม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
ประกอบกับบทเพลงด้วยหัวใจขับร้องโดยมาริวันเจมิน่ามาฝากกันด้วยนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้เธอก็ขึ้นมาร้องเพลงในช่วงต้นงานด้วยนะครับสามารถสะกดคุณผู้ชมที่มาร่วมงานได้ตลอดทั้งการแสดงเลยครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะขอบคุณพิธีกรของฝนจาก Love Me Tender ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรักให้ทุกผู้คน ด้วยหัวใจที่ก่อเป็นกายให้พร้อมสู้ทน ขอแค่เพียงได้คลายความทุกข์ในใจให้ใคร สักคน คอยเป็นดังทานน้ำชโลมให้ชื่นใจ ด้วยหัวใจที่ปรารถนาเสาะหาเรื่องราว ด้วยหัวใจที่อยากสะท้อนให้เห็นภาพเงา เพื่อทุกคนได้มีความฝันในวันที่เจอ ความเหงา เติมพลังชีวิตให้เป็นแรงใจ ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดีจากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะท้อประกายส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ No, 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 no. Yeah.
ด้วยหัวใจที่ถูกตรึงไว้กับฝันที่มี ด้วยหัวใจถูกสั่งให้รักสู้สร้างความดี หวังแค่เพียงได้มีความหมายพอทำให้ใจ ดวงนี้ เป็นเพียงเทียนดวงน้อยก็ยังภูมิใจ โอ้ และถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกายส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกายส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้ จันทร์ ส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ ส่องให้ฟ้าดูงาม ด้วยแสงในใจของเธอ